อย่าโกรธตอบคนพาล หลวงพ่อโตท่านว่าไว้ว่า คนพาลเขาโกรธ เราอย่าโกรธตอบ ถ้าโกรธตอบ เขาเป็นไฟ เราเป็นฟืน คำนี้ลึกมากครับ ท่านเปรียบความโกรธเหมือนไฟ คนที่โกรธเราก่อน เขาจุดไฟขึ้นในใจตัวเอง แต่ถ้าเราตอบกลับด้วยความโกรธ เราก็เหมือนเอาฟืนไปใส่เพิ่ม ไฟมันก็ลุกใหญ่ขึ้น เผาใจทั้งสองฝ่ายให้ร้อนรุ่ม แต่ถ้าเรานิ่งเฉย มีสติ เหมือนเอาน้ำเย็นไปราดไฟ ไม่นานไฟมันก็ดับไปเอง หลวงพ่อโตสอนว่าให้เห็นโทษของความโกรธให้ชัด เพราะโกรธทีไรใจมืดทุกที ปัญญาหายหมด จะพูดก็ผิด จะคิดก็พลาด จะทำก็เสีย ถ้าเรารู้เท่าทันอารมณ์ รู้ว่าไฟกำลังจะลุก ให้หยุดก่อน อย่าพูด อย่าตอบ ให้ใช้สติแทนคำพูด เพราะคนที่ชนะใจตัวเองได้ นั่นแหละคือผู้ชนะที่แท้จริง